เอาละครับก็กลับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับเราก็มาอยู่กับเกม Samurai Warrior นะครับมาครับผมจะมาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับกับเนื้อเรื่องบททดสอบแห่งแรงศรัทธานั่นเองครับผมเล่นในเรื่องนี้เป็นในเรื่องแรกนะครับถ้าใครยังจำใน part ที่แล้วได้ดีนะฮะมาครับเราจะมาต่อ mission ที่สองกันเลยนะครับ ต่อจาก part ที่แล้วกันเลยโอเคมาเริ่มกันเลยระดับ hard ครับณช่วงเวลาแห่งความสุข อิเอยาสุนั้นได้ประทับใจในความกล้าหาญของโนบุยุกิในระหว่างการต่อสู้ที่ปราสาทอุเอดะจึงได้จัดพิธีแต่งงานขึ้นระหว่างเขาและอินะลูกสาวของฮอนดะทาดาคาสึตัวข้าต้องขอกล่าวแสดงความยินดีกับท่านพี่ทั้งสองคนด้วยนะขอรับจะว่าอย่างไรดีล่ะ ข้าน่ะดีใจมากๆเลยนะที่เห็นพวกท่านมีความสุขเนี่ยพี่ต้องขอบใจเจ้ามากเลยนะยูคิบุระ พี่เองก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะที่ได้แต่งงานกับนางน่ะนับตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน พูดจริงเหรอคะ แต่ว่าตัวข้าน่ะรู้ชะตากรรมของพวกเราตั้งแต่วันแรกแล้วนะคะ ช่วงเวลาที่เราเจอกันในตอนนั้นน่ะอาจจะนานเกินไปสำหรับท่านนะคะ เออคือคือว่าถ้าเป็นอย่างนี้เหตุที่ข้าไปในวันนั้นคงเป็นเรื่องที่ไม่น่ายินดีเป็นที่สุด ข้าได้มาขัดจังหวะพวกท่านซะแล้วสิต้องขออภัยด้วยนะ เจ้าคิดมากเกินไปแล้วน้องพี่ถ้าเจ้าไม่โผล่มาในวันนั้นนะพวกเราคนใดคนหนึ่งอาจถูกฆ่าตายไปแล้วก็ได้นะขอบใจเจ้ามากนะที่มาขัดพวกเราไว้ซะก่อนนะเอ๊ะจริงเหรอแต่ขอขอโทษนะแต่แต่ข้าตามทั้งสองคนไม่ทันเลยเนี่ย <laughs> พวกเราแค่ล้อเจ้าเล่นเอง ที่จะพูดก็คือการได้พบกับเจ้าในวันนั้นน่ะมันทำให้ข้ามีกำลังใจมากเลยนะอีนะ ใช่แล้วล่ะหลังจากนั้นไม่นานพอผ่านไปได้สักพักพวกเราทั้งคู่ก็หัวเราะกันมากๆเลยล่ะ โถอะไรกันคะเนี่ยท่านโนบุยุกิยูกิมุระคุง อีกไม่นานสงครามคงจะเริ่มต้นขึ้นอีกในไม่ช้านี้แต่ช่วงเวลานี้ข้าอยากให้ท่านพี่ทั้งสองนั้นอยู่กันตามลำพังไปก่อนนะ ยูกิมุระ การแต่งงานในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรหรอกพวกเราก็ยังคงเหมือนเดิมนั่นแหละข้าเชื่อว่าอินะจะต้องคิดแบบเดียวกัน ตอนนี้พวกเราได้เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะยูกิมุระคุง เราทุกคนนั้นสามารถเฉลิมฉลองด้วยกันได้โปรดดูแลตัวเองจนถึงเวลานั้นด้วยนะนั่นสินะข้าเองก็ต้องขอบคุณพี่สะใภ้เหมือนกันตัวท่านเองก็เหมือนกันนะได้โปรดอย่าหักโหมเกินไปล่ะ สองพี่น้องซานาดะและอินะทั้งสามนั้นได้มีส่วนร่วมในการบุกโจมตีแคว้นโอโดวาระภายใต้คำสั่งของมิตสึนาริ โนบุยุกิและพรรคพวกได้บีบบังคับให้กองทัพโทคุคาวะอันเกรียงไกรถอยออกจากดินแดนของตระกูลซานาดะได้สำเร็จตัวของอิเอยาสุนั้นได้รู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของตระกูลซานาดะจนได้ อิเอยาสุได้ยอมลดความสัมพันธ์ทางการทูตกับตระกูลซานาดะอีกครั้งและจัดงานแต่งงานขึ้นระหว่างโนบุยุกิกับอินะลูกสาวของฮอนดะทาดาคาสึผู้ที่เป็นทหารเอกของเขาเอง และในขณะเดียวกันดินแดนที่เคยวุ่นวายนับตั้งแต่การตายของโนบุนากะก็ได้ถูกโทโยโทมิฮิเดโยชิเข้ายึดครองแคว้นต่างๆอย่างช้าๆ โทโยโทมิฮิเดโยชินั้นได้ร่วมกับเหล่าแม่ทัพผู้เก่งกาจของเขาพิชิตทั้งแคว้นชิโกกุและแคว้นคิวชูมาไว้ในมือและการต่อต้านที่เหลืออยู่เพียงอย่างเดียวของเขาคือโฮโจในเขตคันโตทางใต้ ในปีคศคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ฮิเดโยชิได้ตัดสินใจทำสงครามกับโฮโจ โดยแต่งตั้งที่ปรึกษาคนสนิทของเขาอย่างอิชิดะมิซึนาริในฐานะผู้บัญชาการสูงสุด ซึ่งตัวเขานั้นได้รับการสนับสนุนจากไดเมียวทั่วทั้งแผ่นดิน มิซึนาริได้ทำการปิดล้อมปราสาทโอดาวาระของโฮโจ สองพี่น้องซานาดะและอินะก็ได้เข้าร่วมในการปิดล้อมครั้งนี้เช่นกัน เมื่อตระหนักได้ว่าโฮโจนั้นจะไม่ยอมจำนนอย่างแน่นอน มิซึนาริจึงสั่งการโจมตีเต็มรูปแบบด้วยความได้เปรียบในแง่ของเสบียงกองทัพ กองทัพของโทโยโทมิบุกทะลวงอย่างรวดเร็วไปไกลถึงเขตรอง บททดสอบแห่งแรงศรัทธา พิชิตแคว้นโอดาวาระ แล้วก็มาถึงหน้าเลือกตัวละครกันแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมเดาไม่มีผิดเลยนะครับว่าสองคนนี้เนี่ย มันน่าจะมี something อะไรกันสักอย่างนะครับ ก็ญี่ปุ่นเนี่ยมันเล่นพล็อตนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับ เหมือนบ้านเรานั่นแหละนะไอ้ที่พวกพระนางเนี่ยตอนแรกๆก็เจอกันเป็นศัตรูกันมาก่อนครับอะไรเรื่องนี้นะ แล้วพอหลังๆไปปุ๊บเนี่ยมันก็ตกลงปรงใจคบกันอะไรพวกนี้แหละนะก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบเล่นพล็อตอะไรในแนวนี้อยู่แล้วนะครับ เรื่องความรักระหว่างพระนางนี่แหละนะฮะ โอเคงั้นเราก็มาเลือกตัวกันดีกว่านะครับ ผมขอเอานี่เลยครับอินะ ปัจจุบันนี้เธอเป็นภรรยาของโนบุยุกิแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะเอาเขาพักไว้ก่อนนะครับ ยังไม่เลือกเขาตอนนี้นะ เรามาเลือกคนนี้ครับ ชื่อว่าคุโนอิจินะครับ ซึ่งตัวของคุโนอิจิเนี่ยเธอมีตัวตนอยู่จริงในตามประวัติศาสตร์นะครับ หน้าที่ของเธอเนี่ยก็สมกับเป็นนินจาเลยนะครับ เร้นกายในเงามืดนะครับ แล้วก็คอยสอดส่องพวกข้อมูลพวกความลับอะไรของฝ่ายตรงข้ามอะไรพวกนี้แหละนะ ผมจำได้ว่าเมื่อตอนผมยังเด็กนะครับเคยดูหนังเรื่องนึงอยู่นะครับที่มีชื่อว่าเอ่อ The คุโนอิจิอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับที่ผมเคยดูนะ โอเคก็พูดไร้สาระกันมาเยอะแล้วนะครับ ผมก็จะมาเลือกคนนี้คุโนอิจินะครับ มาเอาผู้หญิงไปสู้บ้างเนี่ย เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง มา ลุยกันเลย โอเค โหลดก็นานเหลือเกินนะครับ ไอ้ตรงหน้าดาวน์โหลดนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยสังเกตเห็นนะครับ มันจะมีเหมือนตัวตุ๊กตุ่นเนี่ยมาวิ่งแทะไอ้ลูกโอ๊กอยู่นะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันกับที่เกาะไหล่คุโนอิจิอยู่นะครับ ก็คือตัวเดียวกันนี่แหละนะโอเคมาเรามาดูอาวุธกันบ้างนะครับ เริ่มจากอินะครับ รู้สึกว่าผมเนี่ยจะไปเอาอาวุธสี่ดาวมาได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าไปได้มายังไงเหมือนกันนะครับ ผมก็งงๆอยู่ ไหนว่าสี่ดาว อ่า นี่ไง เจอแล้ว นี่ครับอาวุธนี้ <laughs> งงเลยครับ ได้มาไงวะ งงเลย โอเค ก็เอานี้แหละนะ ส่วนม้าเนี่ย เป็นผู้หญิงมันก็ต้องขี่ม้าขาวนะครับ โอ้โห แต่มันกากเหลือเกิน <laughs> เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรนะ เราเน้นไอ้นี่ไง นะ เน้นให้มันเข้ากับตัวละครเข้าไว้ อ่า เธอก็มี skill ให้ใช้อยู่อันเดียวนะครับ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ คุโนอิจิ ต่อไปเป็นคุโนอิจินะครับ ดูซิ มีอาวุธอะไรที่เหมาะสมกับเธอนะ เอ่อ อันนี้กับอันนี้อันไหนดีกว่าเนี่ย speed เหรอ อ่าเดี๋ยวผมเอาความเร็วไว้ก่อนแล้วกันนะครับหมูมันบวกมูโซมาด้วยมันก็ถือว่าดีอยู่นะโอเค เลือกเอานี้แล้วก็ม้า ขี่ม้าอะไรดีเอ่ย อ่าเอาม้าน้ำตาลแล้วกันนะฮะโอเค skill ไม่ใช่นี้ โอ้มีสี่ skill เลยนะครับ ถือว่าโหดอยู่โอเค ไปลุยกันเลย มาอันนี้คือบรรยากาศนะครับ ของเมืองซากปรักหักพังโอ้โห พังมากเนี่ยผมชอบบรรยากาศข้างในตัวปราสาทมากเลยนะมันสวยแบบ สวยสดงดงามอ่ะดูดิ สวยมากนะครับ โอ้โหก็อย่างว่าแหละนะมันเป็นธีมญี่ปุ่นมันต้องอวยเข้าไว้ <laughs> อวยอวยไว้ก่อนนะครับ เป็นไง เหมือนไอ้ไอ้นั่นน่ะคนชนเทพนะครับพอถึงคราวฝั่งญี่ปุ่นออกโรงนี่อวยซะหนักเลย <laughs> เดี๋ยวจะจะไม่ spoil แล้วกันนะครับให้ให้ทุกคนไปดูเองนะว่าเขาอวยยังไงนะ โอเค คือตัวของอินะเนี่ยผมไปปั๊มเวลมาค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวเธอก็เลยจะมีท่าการโจมตีที่หลากหลายกว่าตัวอื่นนะครับอาจจะเก่งกว่าโนบุยุกิสามีของเธออีกก็ได้นะอืม ก็บอกนะครับว่าภารกิจให้ไปตรงไหนอะไรยังไงครับอ้าวเรียกม้าไม่ได้เออถ้าเกิดว่าเราเข้าปราสาทมาเนี่ยผมลืมบอกนะครับเราจะขี่ม้าไม่ได้นะไม่รู้เป็นอะไรโอ้อันนี้เป็นสองพี่น้องเลยนะครับซานาดะโนบุยุกิแล้วก็ซานาดะยูกิมุระนะครับ เออนานๆทีจะเห็นบอทมันมาเล่นคู่กันอย่างนี้ <laughs> ปกตินี่มันแยกกันไม่รู้แยกไปไหนเนี่ย อืม ฮึบ อืมอืม อืม ทุกคนจะสังเกตว่าผมเนี่ยใช้ท่า hyper ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าท่านี้มันกวาดศัตรูได้ดีไงก็ขยันใช้หน่อยครับขยันใช้เรื่อยๆ ไอ้ท่าตีเบาแล้วก็ท่ากดท่า hyper เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ในการเคลียร์พวกลูกกระเบสเท่าไหร่นะ ใช่ไหม <laughs> ทุกคนอาจจะมีความรู้สึกเดียวกันกับผมเนี่ย เย้ คือตัวของเธอก็จะใช้ธนูเป็นอาวุธหลักนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ยิงหรอกนะส่วนมากก็จะเอามาฟาดอย่างนี้แหละโอเคเปลี่ยนไปเล่นคุโนอิจิบ้างนะครับ นินจาสาวโชว์หน่อยอุ้ย <laughs> โจวาดลวดลายนะครับเธอเนี่ยจะเน้นความเร็วเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการโจมตีอะไรมันจะเบาเป็นพิเศษเลยอืมเน้นเน้นการคล่องตัวเอาง่ายๆนะอืม อย่างเงี้ยโอ๊ยโอ๊ยอืม เอา เออระบบนี้มันก็ดีนะครับว่าภารกิจให้ไปตรงไหนมันก็จะมีไกด์บอกนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็คือมันชอบมาขัดช่วงเราเวลาเรากำลังต่อสู้อยู่นะครับไม่รู้จะทำทำไม อุ้ยม้าบังเนี่ยมาหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวนะ ผมเพิ่งได้ท่าของคุณโนอิจิมาใหม่นะครับเพิ่งไปปั๊มเวลตัวละครเธอมา เป็นท่าเนี่ย <laughs> มันดูเหมือนไม่แรงเลยอะเนี่ย เนี่ยมันต้องใช้ท่า hyper มันถึงจะแรงนะและตัวของเธอนี่มันโอ้โหมัน เรียกได้ว่าเปราะบางมากโดนไม่กี่ทีก็จะร่วงแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวตุ๊กตุนมันจะเป็นตัวเดียวกันกับที่หน้าดาวน์โหลดนะครับ โอเคโอ้โหออร่าแดงมาเลย ระดับ hard ก็ต้องอย่างนี้แหละเออถึงจะมันนะ เย้ เดี๋ยวซิไปไหนต่อเดี๋ยวนะขอเก็บคัมภีร์มาก่อนคัมภีร์เนี่ยเราเอาไว้อัพพวกอ่า skill อะไรพวกนี้ได้นะครับ ขยันเก็บมาขยันเก็บมาเยอะๆนะครับ โอเคภารกิจให้ไปตรงนู้นใช่ไหมเดี๋ยวควบไปนะครับมุมกล้องเนี่ยมันไม่หันตามเรานะเราต้องหันเอง ก็ไอเรื่องระบบการหันมุมกล้องเนี่ยมันยังสู้พวกของ Dynasty Warrior ยังไม่ได้นะครับมุมกล้องมันก็จะแข็งๆหน่อยเนี่ยเห็นไหมผมต้องกดท่ากาดอะให้มันหันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย <laughs> เห็นไหมถ้าไม่งั้นเนี่ยมุมกล้องมันก็แข็งแบบเนี้ยเห็นไหมแข็งมากนะครับ เออแต่ก็เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็ให้อภัยเขาได้นะครับ สามสี่ห้า ท่านี้เป็นท่าอะไร อ๋อโอ้โหมัน <laughs> มันทำไมมันไม่แรงเลยวะ สี่ห้าโอ้ยโอ้โห เปราะบางมากอะ อืม อือมามูโซหน่อย หมุนเป็นลูกข่าง เป็นไงล่ะ นี่คือ ขบวนท่าของนินจาสาวนะครับ ไม่แรงเลยไม่แรงเลยนี่เลยมา แรงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นอมตะชั่วคราวด้วยนะครับคล้ายๆกับ Rage Gauge ของไอ้ Dynasty Warrior นั่นแหละนะท่านี้ แต่มันจะมีประโยชน์มาก มีประโยชน์ตรงนี้แหละนี่ โอ้โหสวยมากนะครับ <laughs> สมก็เป็นไวฟุ อุ้ยอ่ะ เฮ้ยชึบชึบผมจำได้ว่าตอนผมยังเด็กเนี่ยเคยดูหนังของเธออยู่นะครับ ที่มีชื่อว่าคุณโนอิจินั่นแหละนะผมผมจำได้แค่นี้นะชื่อเรื่องหนัง <laughs> นะ ก็ดังไม่ดังไม่รู้อะแต่ที่รู้คือมีหนังเป็นของตัวเองเนี่ยเป็นไงดังไหมล่ะนะ <laughs> ถ้าไม่ดังนี่ไม่มีหนังเป็นของตัวเองหรอกนะอืม โอ้โหอะไรเนี่ยอืม ระดับ hard เนี่ยมันก็ต้องจัดหนักจัดเต็มหน่อยนะครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยมันก็ค่อนข้างถึกเป็นพิเศษเลย แต่เรื่องการโจมตีแรงหรือการอ่าอะไรพวกนี้เนี่ยผมว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่าศัตรูมันก็ยังโจมตีเบาอยู่ดีนะครับมันอาจจะต้องเล่นระดับ Nightmare ขึ้นไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ผมว่ามันก็ต้องระดับนั้นแหละนะ ถึงจะ <laughs> ชิมรสของความยากที่แท้จริงโอเค เปลี่ยนไปเล่นอีนะบ้างนะครับโอ้โหอีนะของฟูอย่างนี้ต้องใช้ว่ะ อืมมา ทำไมเธอถึงไม่มีนามสกุลนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นามสกุลเธอมันนามสกุลฮอนดาหรือเปล่าฮะไม่ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าในในในเรื่องเนี่ยเธอบอกว่าเธอคือลูกสาวของฮอนดาทาดากาสึนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ลูกแท้หรือเปล่าหรือทาดากาสึมันไปเก็บเธอมาเลี้ยงนะครับก็คือผมเนี่ยไม่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับนี่เลยนะฝั่งญี่ปุ่นเลย ถ้าใครมีความรู้ก็เต็มที่เลยครับ อืม มันยุ่งยาก มันยุ่งยากก็ต้องใช้บุโซ มาโอ้ยโอ้ยกองสั่นโอ้โห มาอีกแล้วระบบจุกจิก <laughs> ขอเรียกว่าระบบอะไรดีระบบเสือกแล้วกัน <laughs> โอเคเฮ้ยระระบบเสือกมันมันจะหยาบไปนะครับ เรียกว่าระบบขัดดีกว่า <laughs> อืม อืมโหเป็นท่าที่ดีมากเลยแล้วท่าพิเศษของเธอคืออะไรครับ อันนี้คือเป็นท่าพิเศษครับยิงธนูเรื่อยๆ <laughs> แล้วท่าเนี่ย อืม เขาก็ถือว่าดีอยู่นะครับ อ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรก็ตัวละครผู้หญิงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็แล้วแต่นะครับบางตัวเนี่ยมันจะเน้นการคล่องตัวนะครับมันไม่ได้โจมตีแรงหนักหนาอะไรนะอันนี้เท่าที่ผมสัมผัสมานะ มา มูโซกับใคร อือ อุ้ย เสียงเอฟเฟกต์ไปก่อนการกระทำเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เขาชื่อว่าใครนะครับเอ้าแล้วใครล่ะแล้วจะรู้ไหมเนี่ยว่าใคร <laughs> อุ้ยกันได้ฟุก มานี่ยายใคร แล้วจะรู้ไหมเนี่ยว่าใครเฮ้ย เจ้าชื่อว่าอะไรข้ามีนามว่าใครเอาแล้วเจ้าชื่ออะไรล่ะก็ใครไงเอาแล้วใครล่ะมันใคร <laughs> เล่นอะไรของผมวะเนี่ย เออเป็นเป็นมุกบาทสองบาทนะครับทุกคนอย่าอย่าหาแก่นสารมานะโอเคเปลี่ยนมาเล่นคุโรอิจิมั่งฮึบชึบชึบเอี้ย โอ้โห โหเป็นตัวที่แบบว่าผิวไหวนะครับผิวไหวเหนือสายน้ำ ผิวไหวมาก <laughs> เคลื่อนที่แบบนี้ก็ดีนะครับ ฮึบ โอ้ยเร็วอะเร็วมากเนี่ยหนึ่งโอ้ย อุ้ยย่า อู้ มา ลงมามุโตนะครับสวยสวย หมุนเป็นลูกข่างเลย มา อาวุธของเธอเนี่ยมันเรียกว่าอะไรนะมันภาษาญี่ปุ่นผมลืมไปแล้วนะอาวุธแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าภาษาอังกฤษมันจะเรียกว่าอะไรนะกริดเหรอใช่ไหม มันน่าจะเป็นกริดนะ เฮ้ยอะ ชึบเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหสมุดเพียบเอามาอัพเวลเอามาอัพเวล ฮึบ อือหือโคตรชอบเลยยึบ ดูดิ <laughs> เป็นท่าที่ค่อนข้างพลิ้วไหวเหนือสายน้ำเนี่ย นะภารกิจให้ไปไหนอ๋อไปนู่นโอเคเปลี่ยนเป็นฮินะครับเดี๋ยวให้ฮินะไป เรียกม้ามาม้ามันยิ่งขึ้นยากๆอยู่ มามุโตไปฮินะ เนี่ยมันมันช่วยอะไรผมผมไม่เข้าใจอ่ะจริง <laughs> มันช่วยให้กระแทกแรงขึ้นเหรอ แล้วตอนหยุดไม่ก็เสียเวลาชิบหายเลยถ้าเกิดว่าทำเก็บอาวุธนี่ถ้าม้ามาทำแบบนี้เนี่ยผมว่ามันช้านะครับเอาจริงนะ มันน่าจะทำให้แบบว่ากดมุโซบนหลังม้าแล้วก็เร็วๆเลยอันนั้นน่ะดีนะครับอ้าวภารกิจอะไรเฟลไปอีกเนี่ย อะไรวะตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่าภารกิจในแต่ละด่านมันให้ทำอะไรนะครับเราก็เล่นดูถูไทยๆไปก่อนนะครับเพราะว่าผมยังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่เลยนะครับเฮ้ยนี่สามีเรานะครับโนบุยุกิ โนบุยุกิ เอาไปนู่นเหรอไปไหนวะ ลงเหรอลงเอาลงลงไม่ได้ ไปไหนเนี่ย ปราสาทมันก็วกวนเหลือเกินเนี่ยหาตัวหาตัวศัตรูไม่เจอนี่ไงส่วนคนนี้เขามีชื่อว่าฟูมะเอ่อโคตาโร่นะครับใครไม่รู้นะฮะ ตายแล้วเรียบร้อยโอ้ยม้าดีว่ะเมื่อกี้อ่านอย่างสวยอะแสดงว่าม้าต้องดีแน่นอนครับอ้าว ไอ้ฟูมะโคตาโร่มาอีกแล้ว เดี๋ยว มีกี่ร่างเนี่ย ไอ้นี่มันเป็นคนหรือเปล่ามีตัวตนหรือเปล่าวะอ้าวอะไรเนี่ย เอาไฟไหม้นะครับ ไอ้ไฟเราหรือไฟเขาอุ้ยแต่ทำไฟออกมาสวยว่ะอืม เอาดิเอาดิเอาดิทำอะไรทำอะไรกรงเล็บอะกรงเล็บมาเก็บไปเลยอย่านะนี่เอ้ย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  เนี่ยยิงระยะเผาขนไม่ตายให้มันรู้ไปนะโอเคเรียบร้อยเปลี่ยนเป็นนี่ครับ คุโนอิจิ เอาเธอพาเรามาไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงโอเคพอดีเลยโอ้โหเพิ่งเพิ่งออกมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บอุ้ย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 ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวนะเธอมีท่าพิเศษอะไรวะ อะไรวะเนี่ยท่านี้ <laughs> คืออะไรอะ อะถ้าเรียกลมปราณเหรอ มันเร็วขึ้นหรือเปล่าวะหรือผมคิดไปเองอุ้ย นี่แหละ เร็วๆเข้าไว้ผมชอบตัวละครที่มันท่าโจมตีแบบว่าพลิ้วไหวอยู่แล้วนะครับ อืมก็เลยจะจับตัวเธอเข้ามือหน่อย มา มุโซนี่ใช้บ่อยมากแล้วมุโซมันก็เบาด้วยนะอืม อุ้ยแรงเลยอะ โอเค มา โอเคเงินเงินก็ยังดีช่วงนี้ขาดเงินนะ มา สองร้อยโกก็ยังดีนะครับ โอเค ไอ้ศัตรูอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเอาคุณโนอิจิวิ่งไปเลยนะครับ ตัวเธอนี่วิ่งเร็วอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้ม้าหรอกนี่เห็นไหมเป็นนินจามันก็ต้องเน้นความเร็วเข้าไว้นะครับแล้วก็ท่ากระโดดจ้ำสองทีของเธอเนี่ย มันจะกระโดดแข็งๆหน่อยนะหนึ่งสองฮึบ เฮ้ย เออโอ้ยไม่เป็นไรอีกหนึ่งสองสามสี่เนี่ย ฮึบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย โจมตีโจมตีต่อเนื่องนะแต่มันเบาอ่ะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยโอ้โหหยุดสวย อ่าประตูเปิดแล้ว จัดมาดิ จัดมาดิหมุนไปอืมไม่รู้ว่าอยู่ไหนหมุนหมุนไปมั่วหมุนมั่วไปก่อนอืม เออโอเคโอ้ย level up level up มุโซขึ้นมาสามหลอดแล้วนะครับอันนี้น่าจะตันแล้วอยู่ที่สามหลอดนะ เออ อยาก อยากโชว์อะไรโชว์มาเลยรู้ว่าภาพสวยนะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องโชว์มากก็ได้แหมอวยจังเลยนะ อ่าเดี๋ยวนะภารกิจให้มาไหนเนี่ยเอามาตรงกลางเหรอ โอเค ภารกิจขึ้นพอดีเลย มาคุณโนอิจิเคลื่อนที่ไปลูก ฮึบเอาไออีนาไปไหนวะ เอาอีนา <laughs> วิ่งลงมาโคตรลึก วิ่งลงมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวไปไปเล่นคุณโนอิจิดีกว่านะเธออยู่ใกล้ไม่ใช่หรอก เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่ไปไอ้หนูเคลื่อนที่ไป มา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 ศัตรูเหรอไม่กระนามือข้าหรอก อืม มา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 หนึ่งสองชึบอืม อืมอืมเป็นไงเฮ้รู้ฤทธิ์ของนินจาหรือยังนินจาสาว ชึบ โอ้ย <laughs> อะไรเนี่ยเมื่อกี้เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าศัตรูสตันเนี่ยเราสามารถเข้าไปไอ้นี่ได้นะครับเข้าไปเล่นท่าได้แต่เมื่อกี้ไอ้ปุ่มเล่นท่ามันไม่ขึ้นน่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อืม มุโซอย่างบ่อยเล่นตัวเธอเนี่ย <laughs> อือโดนซะ เรียบร้อย อุ้ย level up ละนาวอะม้าผมก็ได้มาถี่มากนะครับ เราต้องมารอลุ้นแล้วแหละว่าจะได้ม้าอะไรนะ มาอุ้ยอุ้ยมาสักที โอ้โหเมื่อกี้เฮ้ยแต่ว่าอีน่านี่วิ่งขึ้นมาเร็วมากเลยนะมา มุโซภาษาหน่อยสิ ดูที่สวยๆอ่ะ ปั่นโคตรนาน ตอนนี้เรากับอีน่าเนี่ยก็ต่างก็มีมุโซสามหลอดเหมือนกันแล้วนะครับใช้ได้เรื่อยๆอ่ะบอกเลย อุ้ยติด critical ด้วยนี่หว่าใช่ไหมเมื่อกี้ เอาเอาเอาหยุดการกระทำของข้าทำไมมามุโซอีกรอบนึงผมมุโซไปตั้งสามหลอดอะงกทำไม มาเลยอืม เฮ้ย มาอีนะ เดี๋ยวมาเล่นอีนะนะครับ part นี้จะเป็น part คุโนอิจิแล้วนะ <laughs> เล่นแต่ตัวเธอเอ้าอะไร โอ้โหมันตั้งการ์ดอยู่นี่เราสามารถทะลวงไปได้เลยนะครับเกมนี้ มันจะไม่เหมือน Dynasty Warrior นะครับที่เรามุโซไปปุ๊บเนี่ยศัตรูตั้งการ์ดไป <laughs> มุโซเราไม่มีผลเลยนะ สี่ ฮึบโอ้ย ท่านี้มันกวาดศัตรูได้ดีอ่ะ สามสี่ห้า เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปในตัวปราสาทนะครับเข้าไปลึกๆเราขอมาเก็บเศษก่อนแล้วกัน ไม่ใช่เลยหรอกผมจะเอาเวลนะครับ <laughs> เวลเป็นสิ่งสำคัญอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเอ้ามึงยังไม่ตายอีกเหรอเฮ้ย โคโตโร่ทำไมเจ้ายังไม่ตายฮึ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  ตายซะ รอบนี้แหละมึงตายจริง อืมตายไหมไม่ตายเฮ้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 ยนี่นี่ทำอะไรทำอะไรไอ้ปีศาจเป็นคนหรือเปล่าเนี่ยเออเรียบร้อยครับดูที่จะแบ่งร่างยังไงอีกนะครับ มาเดี๋ยวขอขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปเก็บทางขวาก่อน ทางขวารู้สึกจะมีประเด็น <laughs> แล้วมือผมชอบไปกดลั่นโดนมุโซตลอดเลยนะมันติดไอ้ Dynasty Warrior มานะครับที่กดมุโซบนหลังม้าแล้วม้ามันจะเร็วขึ้นนะ รู้สึกว่าเกมนี้จะไม่ใช่ฮะ เฮ้ย โอเคยังไงอีกโอเคภารกิจมันก็บอกให้เรามาเคลียร์พวกนี้นะเราก็มาพอดีเลย มาจะได้คิดบัญชีกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าว อ๋อได้ได้แค่ห้าครั้งนะครับถ้าเกิดว่าเป็นครั้งที่หกเนี่ยมันก็จะ cancel เลยนะครับ โอ้ยอืมแข็งเหรอแข็งนักเหรอ แข็งนักเหรออืม อืมอืม อ้าวไม่เป็นไรอีกสอง นี่แหละอือ โอเค ทีนี้ก็เหลือสุดท้ายแล้วนะครับไปหากันไปหากันท่านี้มันก็เอาไว้เคลื่อนที่ได้ดีอยู่นะทำไปเล่นไปนะ มามามา อ้าวอีน่าเธอกระโดดสองทีไม่ได้นะครับ มาเลยมาเลยมาเลย นี่เลยมาขอจบด้วยท่านี้ จัดเลย อืมตาย โดนท่านี้จอดทุกลายเป็นไงล่ะโอเคจบแล้วเดี๋ยวไปเล่นคุโดอิจินะครับเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครวะเนี่ยเธอมีชื่อว่าอะไรเนี่ย เธอมีชื่อว่าท่านหญิงฮายากาวะนะครับ ฮายากาวะอุ้ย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  เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ได้ถ่ายแล้วเมื่อกี้ อ๋อชื่อแม่หญิงฮายากาวะใช่ไหม แล้วเธอเป็นใคร <laughs> เธอเป็นใครข้าไม่รู้จัก เอ้ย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 นี่นี่นี่ถีบหน้าแม่ง <laughs> ถีบอีกถีบอีกเอ้ย เอ้ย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 ย่อ <laughs> เป็นการดวลกันของผู้หญิงนะครับเฮ้ยเอามาไงเนี่ยมาโคตรเร็ว เฮ้ยอะไรอะมุโซเหรอ <laughs> กลิ้งเป็นลูกขนุนเลย มามา ผู้หญิงคนเดียวเนี่ยต้องมูโซภาษาเนี่ย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บไปถึงทรวงในเลยทีเดียว มาน่าจะได้อาวุธดีนะครับอันนี้ โอเคไปตบบอสใหญ่กันดีกว่ามันชื่อว่าอะไรนะไอ้บอสใหญ่ผมลืมแล้วเดี๋ยวนะต้องต้องไปดูชื่อก่อนครับต้องไปถามชื่อก่อน ว่าท่านเป็นใคร อ๋อนี่ไงโฮโจนะครับ อืม มามามา โอ้ยโอ้ยโดดสูงไปชึบชึบมาเปลี่ยนไปเล่นอีนะครับอีนะอยู่ใกล้ อืมเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรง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 อย่างนี้ต้อง มุโซทักทายไปก่อนเนี่ย มาเลยมุโซอย่างบ่อยอะ part นี้ อืม สวยจัดสวยสดงดงามหนึ่งสองสามชึบ ธนูหาผลนะครับท่านี้รู้สึกว่าจะเก็บกวาดได้ดีแล้วก็เป็นท่าหากินของผมด้วยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยอ้าโอ้โหฟิว วะคุณโออิจิ เฮ้ยนินจาสาวโอเคเรียบร้อยครับโอ้ถือว่าจบสวยแล้วเนี่ย จบด้วยท่าพิเศษด้วยนะ เฮ้ย ก็ถือว่าเป็น part ที่ไม่ค่อยยาวอะไรนะครับ มันดีมันมากเกมนี้โอ้โหยังติดอะผมบอกเลย อันนี้เรามาวิ่งบนหลังคาได้ด้วยนะครับเป็นนินจาก็ต้องลอบเร้นบนหลังคานี่แหละนะจะได้สมกับเป็นนินจาหน่อย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับหันมุมกล้องได้อย่างเดียวเนี่ยเนี่ย อืมสวยจัดอะไม่รู้จะหาคำไหนมาชมนะครับสวยจริงว่ะ สวยมากนะไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศหรือว่าในตัวปราสาทนี่สวยไปหมดเลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมก็เพราะมันเป็นของญี่ปุ่นยังไงล่ะ อันนี้ก็คือเป็นหน้าสรุปผลว่าเราสามารถทำอะไรสำเร็จแล้วก็อันไหน fail ไปบ้างนะครับอันนี้คืออะไรวะเนี่ย <laughs> พลาดไปก็ อ่ะช่างมันนะ มาดูอันนี้กันดีกว่าอาวุธผมอยากดูอาวุธแล้วก็มา ดูซิจะเป็นไงเนี่ยเรามาดูม้ากันดีกว่านะครับลุ้นลุ้นเฮ้ยเฮ้ย มา โอเค <laughs> ไม่ต้องไปรอลุ้นอะไรแล้วนะครับโอเค เอาม้าเต็มเหรอ งั้นก็เอาม้าที่มันอ่อนๆออกไปนะ ขายทิ้งไปขายทิ้งไป อันเนี้ยน้ำตาลอ่อนอ่อนอ่อนขายทิ้งไปโอเค ขายไป เรียบร้อย ไป อืม การตัดสินใจ หลังจากการบุกโจมตีโอดาวาระอิเอยาสุได้ขอนัดพบโนบุยุกิอย่างลับๆโนบุยุกิเอ้ยโลกในอุดมคติของโทโยโทมิได้แหลกสลายไปแล้ว การที่ข้าได้เห็นเจ้ามิสซินารีนั่นโจมตีแคว้นโอดาวาระทำให้ข้าหายข้องใจ การที่เอาชนะข้าศึกด้วยทหารนับหมื่นนั้นมีเพียงท่านฮิเดโยชิเท่านั้นแหละ ที่สามารถทำเรื่องเหลือเชื่อเหนือจินตนาการแบบนี้ได้นะ แต่ถึงกระนั้นท่านฮิเดโยชิก็ยังไร้ผู้สืบทอดเจตจำนงของเขา และตอนนี้ข้าก็เชื่อว่ายังไม่มีใครสามารถเข้าใจความนึกคิดของเขาได้อยู่หรอกเจ้าคิดว่าอย่างไงล่ะ มันก็จริงของท่านนะแต่ท่านฮิเดโยชิน่ะยังคงมีผู้ติดตามที่ภักดีอยู่มากมายรวมถึงท่านฮิเดซึงุก็ด้วยข้ายังมองไม่เห็นแววเลยว่าท่านจะเอาชนะยังไง มันก็จริงอยู่แต่ความภักดีของพวกเขาล้วนเกิดจากท่านฮิเดโยชิและท่านโทชิอิเอะหากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปแล้วก็ทุกอย่างก็จะพังทลายลง สันติภาพที่ข้าตั้งเป้าไว้น่ะจะต้องคงอยู่ตราบนานเท่านานพวกเราแค่ต้องอดทนแม้ผู้นำของเราจะล้มลงก็ตามนั่นแหละคือดินแดนที่ข้าใฝ่ฝันไว้ เพื่อสร้างโลกแบบนั้นต่อให้ข้าต้องทำสิ่งที่ชั่วร้ายก็ตามที ข้าก็จะอยากเห็นแผ่นดินนี้สงบสุขให้ได้โนโบยุกิเจ้าจะช่วยแบกรับความตั้งใจของข้าได้หรือไม่ช่วยตอบข้าทีสิ ถ้าข้ายืนหยัดนั่นก็หมายถึงการต่อสู้กับโทโยโทมิ แต่โยคิมุระยังคงอยู่ข้างพวกเขา แล้วเจ้าคิดว่าเขาจะเข้าร่วมกับเราไหมล่ะ ตัวเจ้าก็คงรู้นิสัยของน้องเจ้า ดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ข้าจะไม่บังคับอะไรเจ้าหรอกนะแต่ข้าอยากให้พวกเจ้าสองพี่น้องร่วมต่อสู้ไปด้วยกัน นั่นไม่ได้หมายความว่าข้าจะยอมให้ง่ายๆกับว่าที่ สามีของอีนะหรอกนะ ข้าจะต้องทำให้เรื่องนี้จบลงก่อนที่ข้าจะตายให้ได้จุดจบของความวุ่นวายนี้จะต้องแลกมาด้วยเหล่าลูกๆต่อสู้กับพ่อแม่และพี่น้องต่อสู้กันเอง ท่านอิเอยาสุความตั้งใจของข้านั้นแน่วแน่ หากโทคุคาวะและโทโยโทมิเกิดการปะทะกันขึ้นมาแล้วก็ ข้าจะขออยู่เคียงข้างโทคุคาวะ และเข้าต่อสู้กับยูคิบุระ ตัวข้าเนี่ยมันชั่วจริงๆเลยที่ต้องมาทำให้พี่น้องต้องต่อสู้กันเองทั้งที่พวกเจ้ารักกันมากถ้าเจ้าจะเกลียดข้าเพราะเรื่องนี้ข้าก็ไม่ถือหรอกนะโนบุยุกิ นินจาของซานาดะ ท่านอิเอยาสุ ในความคิดของข้า กองทัพของโทคุคาวะและกองทัพของโทโยโทมิน่ะ น่าจะมาถึงกันแล้วนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าขออยู่ข้างโทคุคาวะและเข้าต่อสู้กับยูคิบุระ ข้าที่มันปีศาจโดยแท้ที่ต้องทำให้เกิดรอยร้าวระหว่างพวกเจ้าทั้งสอง ถ้าเจ้าจะว่าอะไรข้าแล้วก็เชิญตามสบายเลยโนบุยุกิ ท่านยูคิมุระ ในที่สุดแผ่นดินก็สงบสุขเสียทีนะ ยินดีด้วย ใช่ ความสงบสุขของพี่ชาย พี่สะใภ้และท่านมิซึนาริ ข้าก็หวังในใจอยู่ลึกๆนะ ว่ามันจะคงอยู่แบบนี้ตลอดไปเนี่ย งั้นเหรอ ถ้าเป็นงั้นได้ก็คงจะดีล่ะนะ แต่จะเป็นอย่างไรถ้า จะเป็นอย่างไรถ้าโทโยโทมิและเอ่อโทคุคาวะลงเอยด้วยการต่อสู้กันล่ะ เมื่อถึงตอนนั้นแล้วท่านจะเอายังไงอะ ถามอะไรที่น่าขบขันจังนะ ตระกูลซานาดะเนี่ยเป็นหนี้โทโยโทมิอยู่มาก ข้าจะต้องให้เกียรติพวกเขาและอยู่เคียงข้างให้ถึงที่สุดแล้วนะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ท่านฮิเดโยชิและท่านอิเอยาสุ มีมิตรภาพที่แน่นแฟ้งต่อกัน ใช่แล้วท่านพูดถูก ข้าคิดว่าสิ่งที่ท่านพูดมานั้น ล้วนปรารถนาสันติภาพแทบทั้งหมดเลยนะ แม้แต่ในยามที่สงบแล้วข้ายังต้องการเจ้ามากเลยนะ ถ้าเจ้ามาอยู่เคียงข้างข้าจะมีความสุขมากเลยล่ะ คุณโนอิจิจัง ได้โปรดมาเป็นกำลังแก่ตระกูลซานาดะต่อไปเถอะนะ ผู้กล้าแห่งชิโนบิคุโนอิจิจัง เชื่อมือข้าได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะที่ติดตามรับชมผมด้วยนะครับขาดตกบกพร่องไปไงผมก็ต้องขออภัยทุกๆคนมาณที่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ